สวัสดีค่ะทุกคน My name is from Thailand. Now I'm Indonesia. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์บ่ายกว่าๆแล้วค่ะ กำลังออกไปหาอาหารทานรอบเที่ยงนะคะ ปกติค่ะ บีบแตรกันนะคะเพื่อนๆ มาอยู่ข้างหลังก็อยากจะไปข้างหน้านะคะ เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปบนร้านอาหารนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาร้านอาหารจะเป็นเช่นไร คุณฝรั่งเขาเคยมาเขาก็จะพาเรามานะคะ ไปค่ะ ร้านอาหารที่เราจะทานกันวันนี้นะคะ ตั้งอยู่ในโรงแรมอารีลาโฮเทล SCBD เป็นย่านธุรกิจใจกลางเมืองของจาการ์ตา ขับรถประมาณ 15-20 นาที ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ วันนี้เราไม่ได้จองล่วงหน้านะคะ เรา walk in มาก็สามารถเดินเข้ามาได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการสั่งอาหารของที่นี่แล้วนะคะ มี 2 แบบ 3 แบบให้เลือกกันเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาพูดเรื่องเครื่องดื่มกันเลย เราจะสั่งเป็นแก้ว หรือว่าเราจะสั่งเป็นแบบว่าจ่ายครั้งเดียวดื่มไม่อั้นนะคะ จะเป็นไวน์หรือว่าค็อกเทล เรียกว่า free flow wine แล้วก็ free flow cocktail ค่ะ ส่วนการสั่งอาหารมี 2 แบบด้วยกันค่ะ ครอบคลุมซีฟู้ดกับไม่คลุมซีฟู้ดนะคะ เราสองคนสั่ง Infinity Brunch ก็คือรวมทุกอย่างทานอะไรก็ได้ 1,376,000 IDR อย่างที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงเลยค่ะ มีดีเจเปิดเพลงด้านหลังของเรา อาหารสั่งตามเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวพนักงานมาเสิร์ฟให้ รอบแรกเลยพนักงานก็จะเอาไอศครีม mango มาเสิร์ฟก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้สั่งนะคะ แต่ว่าเสิร์ฟก่อนเลย ความที่กลัวไอศครีมจะละลายนะคะ เพชรก็ทานไอศครีมก่อนเลยค่ะ แล้วต่อด้วยทูน่าชิ้นนี้ค่ะ ฝรั่งสั่งมาแบ่งกันค่ะ เมนูที่เพชรชื่นชอบมากที่สุดก็คือหอยนางรมตรงหน้าของเรานี่แหละค่ะ เป็นคนที่ชอบทานหอยสดๆมากเลย วันนี้มีโอกาสได้มาทานที่วงคิทเช่นนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดี ส่วนคุณฝรั่งนั้นไม่ทานหอยค่ะเพื่อนๆ
Then
อีกหนึ่งสิ่งที่เพชรชอบมากๆเลยก็คือกุ้งที่นี่สดเด้งมากค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งจานเมนูที่เพชรชอบมากเลยของที่นี่ก็คือซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งชิ้นนี้ค่ะเพื่อนๆ มันสุดยอดมากเลยจริงๆ เคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่วงคิทเช่นแห่งนี้จะมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆนะคะ เมนูอาจมีการปรับเปลี่ยนเครื่องดื่มค็อกเทลอาจมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ต่างๆของวงคิทเช่นมาดูซี่โครงหมูของเพชรกันค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไร ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นการสอนให้ฝรั่งแกะกุ้งนะคะเพื่อนๆ คนต่างชาติคนยุโรปไม่รู้จะแกะกุ้งอย่างไรนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสให้ฝรั่งแกะกุ้งให้เพชรทานบ้าง จุดประสงค์หลักของเพชรวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะตรงหน้าของเรา หอยนางรม oyster หน้าตาเย้ายวนชุ่มชื้นแกะง่ายนะคะ ด้วยน้ำจิ้มอันนี้เปรี้ยวๆหวานๆถือว่าโอเคเลยค่ะเพื่อนๆ
Mm. More dessert.
มาค่ะ มารวมความพึงพอใจของเพชรที่ได้มาเยือนวงคิกเช่นในวันนี้ที่ SCBD ใจกลางเมืองของจาการ์ตาอินโดนีเซีย ตั้งอยู่ที่โรงแรมอาริลาโฮเทล ก่อนอื่นเรามาดูกันค่ะว่าเราสองคนทานอะไรไปบ้าง น้ำดื่ม 1 ขวด 1 ลิตร ราคา 115,000 ไอเดีย ฟรีโฟไว 488,000 ดื่มไม่จำกัดค่ะ เพชรดื่มค็อกเทล 2 แก้วค่ะ ส่วนผู้ชายดื่ม sparkling wine 3 แก้ว เพชรกินหอยทั้งหมด 6 ตัวค่ะเพื่อนๆ ทานกุ้งทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันค่ะ ซี่โครงอบน้ำผึ้ง 1 ของเพชร แล้วก็เนื้อย่างของคุณผู้ชาย ที่เหลือก็เป็นกระจุกกระจิก 2 อันเล็กๆ สีแดงๆตรงหน้าเราอะค่ะ แซลมอนกับถ้วยเล็กๆอันนี้ แต่ที่เราทานเพิ่มก็คือไอศครีม 2 จาน แล้วก็ไอศครีม mango เรียกน้ำย่อยนะคะ คนละอันตอนเริ่มต้นค่ะเพื่อนๆ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราทานไปในวันนี้ บิลมาทั้งหมดรวม Tax and Service Charge แล้วอยู่ที่ 2,864,000 ไอเดีย ความพึงพอใจโดยรวมของเพชรนั้นเป็นเทศกาลหรือเป็นวันหยุดเป็นวันที่เราอยากทาน ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสจะกลับมาที่นี่อีกวงคิกเช่น อาริลาโฮเทล SCBD กลางเมืองจาการ์ตา อินโดนีเซีย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย